สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ ถ่ายบรรยากาศดอกไม้บานเด้อเบิ่งค่ะ ดอกไม้บานเต็มต้นนึงเลยค่ะเนี่ย สีชมพูอ่อนๆ ดอกน้อยๆ ค่ะ งามตาไปอีกแบบ ฟังเสียงพี่นกเพิ่นร้องอันเพลงเนาะค่ะเนาะ ผิวปากตอนเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ ความสุขของอันการได้โบยบินว่างั้นเถอะปะ นำท้องฟ้าร้องเพลงให้ฟัง ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็บานค่ะ เมืองทางเอื้อย เมืองเอื้อยอยู่นี่มันเริ่มนะ เพราะว่ามันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ ดอกไม้อันต้นไม้ก็เริ่มนะ ออกยอดแล้วนะคะ เป็นบางต้นนะจ๊ะ เพราะว่ายังเป็นหน้าหนาวอยู่ บางต้นก็ออกดอกแล้วค่ะ คือที่เอื้อยถ่ายให้เบิ่งเนี่ย เต็มต้นนึงค่ะเนี่ย พี่นกก็อยู่เต็มเด้อค่ะนี่ ที่อันนี้ดอกไม้หลายๆ เนี่ย นกหลายๆ เด้อค่ะ เบิ่งหลายๆ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ สอนแต่ดอกไม้บานเนี่ยค่ะ ดอกไม้บาน สัตว์ปีกก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ นกกระจิบกระจอกหลายๆ เลยค่ะนำต้นนี้ เอาค่ะ Tutaphafan ก็เฮอทุกกัน ทุกคน เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขกับวันใหม่เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ